สีนกมายำ ยำข้าว นกปากห่าง นกปากห่างเต็มเลย อู้ ไปแล้วเอ้ย เทิงข้าวเทิงข้าวเทิงหญ้า เออ เป็นฝอยว่าหยังแล้ว เออคือว่า เป็นจั่งซี้ว้า ว่าสิฟื้น แม่นบ่ล่ะ อัปเดตให้เบิ่งข้าวครับ มามื้อนี้เป็นจั่งซี้ล่ะ มื้อนั้นนึกว่าสิฟื้นแล้ว เฮ็ดจั่งใดกับมันดีวะ เฮ็ดบ่ถูก ถังน้ำใส่ก็บ่ได้ เปิดน้ำออกก็แดงคิงคิง ต้อง รอให้มันต้นใหญ่ก่อน ต้นใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยจั่งถังน้ำใส่ มื้อนี้ลมแรงแรงครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อวานบ่ได้มา พามาเบิ่ง ต้นข้าวหัวงอก <coughs> ผมบ่เอาน้ำใส่เพราะว่า ข่าวว่าพายุสิเข้า ว่าสิเข้ามื้อนี้คือ คือมีแต่ลม ลมแต่มื้อคืนลมแรงแรง มื้อคืนลมแรงมากเลย ลมเบิดคืน มาเบิ่งนี้ <coughs> อืม ข้าวปีนี้ เอ้อ อิหยังนอนตายอยู่พู้น โอ้ คือไปตายอยู่พู้นน้อบัดทีนี้ โตอิหยังวะ โตเขียวเขียววะน่ะ ถูกอิหยังกัดตายวะ พู้นครับ ขาวขาว ตายแต่ต้นข้าว เดี๋ยวหมาก็ลงไปย่องอีก ถูกอิหยังกัดแหล้ว ครับ เห็นบ่ อีกัวน่า มันถูกหมากัดอยู่ <coughs> ไปเบิ่งไร่นั่นก่อน ที่ผมขังน้ำใส่งวดก่อน แต่ว่าน้ำแห้งแล้วล่ะ จะได้เข้านำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่ปีนี้ นี่แหน่พู้น ยอดขาวเบิด หว่านถูกยาฆ่าหญ้า บ่แม่นยาฆ่าหญ้าเด้อครับนี่เป็นข้าวหัวงอก นี่ไร่นี่ ไร่นี่ ผมขังน้ำใส่ ซุมมันเอามาดำไว้เขียวล่ะ ว่าสิเอามาสามไร่นี่บ่เป็นตาเอามาสามดอก เดี๋ยวมันก็ฟื้น เดี๋ยวมันก็กอใหญ่เอง ปุ๋ยนำลงไป เพราะว่าต้นมันยังหลายอยู่แหม บ่เป็นตาสาม สามก็สามบ่ถูก จักสิสามไปจั่งใด นอกจากสิดำไปเบิดเลยพู้น ต้นข้าวมันยังยังอยู่มันบ่ตาย รอมันฟื้นนะครับ รอมันฟื้นเดี๋ยวมันก็กอใหญ่เอง เราใส่ปุ๋ยลงไป ตอนนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้ครับ เดี๋ยวน้ำลงมาใส่ก็บ่ดี ต้นสิเปื่อย ปล่อยไปจั่งซี้ซะก่อน เป็นไปจั่งซี้ล่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใด รอแก้มือหน้าแล้งหั้นตั่ว ฉีดยาก็บ่ได้เดะเนี่ย ต้นข้าวสิตาย ต้องปล่อยหญ้าขึ้นเลยพู้น ผักกะแยง ผักกะแยงมันจั่งงามงาม เก็บผักพายไปกินกับตำบักหุ่งกันนะ ผักพลาย ผักกระแยงก็มี นะผักกระแยง รอให้พายุออกไปก่อนผมจั่งสิมา เอาน้ำลงใหม่ ตอนนี้ปิดไว้ก่อน คันเอามาตอนนี้ย้านมันท่วม ย้านต้นข้าวตาย ต้นข้าวยังอ่อนแออยู่ เพิ่นได้หว่านก่อนเพิ่นก็ ต้นใหญ่แล้ว คันจั่งซี้นี่ซุมมันบ่เป็นหยัง อือ ยังเขียวๆอยู่ ต้นก็ใหญ่แล้ว ซุมมันเป็น ไป มีหยังหลายดอกครับ มา เลาะเบิ่งข้าว พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าว เอาหัวงอกนี่ล่ะ เห็นบ่เป็นหยังปานนี้ได้ออยปุ๋ยแล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้ น้ำใส่ก็ตาย ว่าพายุเข้าคือมีแต่ลมแท้ สีดาแสดงว่ามีคนมาเอาเก็บไปกินเพิ่น ว่าหน่วยใหญ่ตอนนั้นยังหลายอยู่ มามื้อนี้เหลือแต่หน่วยน้อยๆอยู่ ซุมหากะปูน่ะ นะครับ อัปเดตเบิ่งน้ำเปล่ากันนะอุ้ยนกเป็ดนกเป็ด พุ่น สองตัว น้ำก็ขึ้นหลาย อันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับออกมาเบิ่ง พาเลาะเบิ่งต้นข้าว ว่ามันคืบหน้าไปถึงไส ก็มี บอกบ่ถูกครับ ว่าฟื้นก็ คือยัง บ่เห็นต้นข้าว อันนี้ อันนี้คือสิแม่นไหม้ใหม่อยู่ ยังยังยัง ยังบ่ทันไปไส ยังมีการระบาดอยู่ แต่ว่าต้นข้าวมันก็ใหญ่ขึ้นนำเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันก็หัวงอกกันละ แต่ต้นมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย เจาะน้ำใส่เลย ปิดน้ำก่อน ปิดท่อน้ำไว้ก่อน ยาฆ่าหญ้าคงบ่ได้ฉีดดอก เป็นแนวนี้ ฉีดบ่ได้ อัดน้ำไว้ก่อน ลมแรงอยู่ครับ ลมแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ เป็นอิทธิพลของพายุ วิภา เห็ดปวกบ่เกาะบ่ออกบ่ เก่าเห็ดปวกไก่น้อยออกในแถวนี้ ออกไปพุ่นออกมาเบิดเลย ปีกายก็บ่เห็นออก ปีก่อนผมมาเก็บได้หลายฮะ พามาชมวิว ชมวิวแม่น้ำปาวจักหน่อยครับ พุ่นมีฮอดควายเห็นได้อยู่ฝั่งพุ่น น้ำเปล่าคุณเรื่อยๆเลย นะครับ กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับบ่มีหยังหลาย ออกมาจอบเบิ่งข้าว ก็บ่ทันคืบหน้าไปไส รอให้ต้นมันแข็งแรงก่อน จั่งสิเอาปุ๋ยมาอ่อย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ